สบายดีพี่น้องมาสุขุทุกคนนะจ้ามาปิ้งหมูเฮากันแล้วเรียบร้อย
อะไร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 
แจ่วมะกอกพี่น้อง อันนี้ก็หนึ่งดอกกะหล่ำเฮาก็แล้วเรียบร้อยมามามา
อะไร เอ้ย
ป้าคือนัวแต่ลูกข่อยเฮ้ย หึ สบายดีป้าเอว กินไข่กินโลดลูกเขานะ
สบายดีพี่น้องสบายดี
กินข้าวน้ำกันเลยพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ กินลูกปั้นเด้อข้าวปั้น กินข้าวกินเนี่ยแล้วก็หาน้ำให้ อืมเอาเลย สบายดีพี่น้องมาทุกคนทุกคนเด้อจ้า มากินข้าวพี่น้องแซ่บๆปิ้งหมูจักสิเฮ็ดหยังเอาปิ้งหมูนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืม ปอดเลยพี่น้อง คุณแม่ก็ส่งนะคอยเบิ่ง เหมือน เหมือนหนากันส่งได้สุนี่ให้กันเบิ่งนะ
เลยถั่วๆเขาสู้ไว้
อืม
ผักมันแดง มื้ออื่นวันศุกร์มื้ออื่น
นั่งบอกสิบหก
อืม
นั่งบอก นั่งบอกสิบหกตัวปี
นั่งแล้วจะดิบ
ผมเนี่ยถอยแล้วจะตอนสองตอน
อืมบ่หมดดอก
ตอนหนึ่งแล้วครับ
เอาตัวล้างมือล้างตีนตัวหน้าอะไรอย่างอาบน้ำสองเทื่อละ
อืม
เพราะว่าเจ้าสิได้เงินไปซื้อยามาให้ลูก ยามันหมดหรอ
มือเหรอ อืม นี่เขาแล้วเลย ครับเสียน้ำ อืม
ทางหมูแดงมาบ่นน้องเนี่ย
อืม
กกมันก็ทิ้งมาลงอยู่ห้างบักงาน มันหกสูงแม่มาถึง
อืม
คอยขึ้นก็บัน ขึ้นไปแง่มันมาถึง
อยู่ซึ่งก็ จำกับปั้นแหละตะเชิงจ้ะ
อืม
เอาเป็นยุ่งตรงแน่ จำกับปั้นน้อยใน จำกับปั้นน้อยอ่ะ
อืม
น้อย ถูกอโต้เป็น ตะขึ้นไป นี่ตรงเชิง เขาบอกไงบักตัวยางคน
ไอ้มันแดงมาเจอหัวขอย่าน เลือดสาม
อืมมึงเอามัน ตามเองก่อน
น้ำเจียวไปหาก๋วยเตี๋ยว
ทำบอลอื่นผัด เขาอุดมสมบูรณ์น่ะมันตื่นไว้
น้ำเจียวหาก๋วยเตี๋ยวเนาะแม่เนาะ เจียวแล้วก็
เราไปห้ามน้ำเลยเนาะอืม
ไม่รักกว่า
อาบห้ามแล้ว
อย่าซาเห็ดบ่าว
ว่าวหายาซะว่าว เห็ดกระด้าง
อ้าวปวดปกปวดพักอยู่ ประเทศนะแบบเฮ็ดขั้นมายังไปใหม่เรื่อยๆนะ มัน มันกอไก่เขาก็งัดออก
บ่เห็ดเด้อ ไม่พวกไก่กับบ่ย่างไปหางัด
เขาเรียกว่าขี้หลักเนาะมันออกทาง เอามนุษย์กับต้องเห็นนะนะต้องเห็นบ่าวก็ไม่ คอยเขาเรียกว่าเนี่ย ครับครับ โอ้
เจียวมะกอกนี่แซ่บ เรียกว่า
อืมเบิ่งบักอ้ายตามมึงก่อน
กินมันอิ่มมาแล้วมันจะมาอยู่นมบันได
เนาะ
ก็ป้อนข้าวกินข้าวแรกมันนี่กลางคืนก็บ่ค่อยกินนมพี่น้องกินบางมื้อก็เต้าหนึ่งเนาะบางมื้อก็สองเต้าพี่น้อง
อืม สวกไว้ดอกนมอะไรมัน กินข้าวเลยกินข้าว อืม อืม
แม่ มันจืดก็โทรมาพี่น้องโทรมาเล่นนำ ลมเรื่อง น้าสาว กะน้าสาวกะอ้ายน้องและพี่น้องทั้งแม่จีดพี่น้องเอ้ย สาวยุ้ย
เป็นไง บ่สบาย
โทรมาเล่นเลยแม่ก็เว้าให้ฟัง
อืม
เราก็เลยอยากได้อันโชคไปเลี้ยง
อืม
นะลูกสาวเราลูกสาวเราเอาผัวได้ ห้าหกปีแล้ว
อืม
อะไรบ่มีลูก อยากได้โซหันไปไป
อืม
แม่จีดเรายังไม่ได้คิด เรายังไม่ได้คิดอิหยังอะนะ ว่าสิให้บ่หรือบ่ให้ ตอนนี้เราก็เว้าอันนั้นดีอยู่เลย
อืม
เราก็เว้าดีอยู่ว่ะ เราเว้าให้เฮ็ดมันคันเอาไปอยู่นำก็เฮ็ดบทบันทึก
อืม
ไว้นะให้แบบ
อืม
ไปไกลมากให้แว่หาว่าสินะบ่ให้อัน
เออ
บ่ให้เฮ็ดว่าลืมว่าสินะเราเว้าเฮ็ดจดบันทึกกันไว้
อืม นี่นี่นี่
จดบันทึกเซ็นหนังสือกันคักแน่
ไม่ยามันอยู่กันเหมือนเดิม
อันนี้นี่นุ่มๆนี่ลูก
แม่จีดยังบ่ได้เว้าแนวใดยังบ่ทันได้ว่า
อุ้ย เฮ้ย
เอ้อน้องห่อหมกยังบ่ทันได้
เนื้อน้อง
คิดมีแต่คิดว่า มันไอ้น้องกันสองมากะ เขาก็เฮ็ดให้เฮ็ดบทบันทึกนะ
อืม เอาเด็กดื้อเลยไปไปไปกระดอนไป
โอเคแล้วพี่น้องลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้อง
เราโตขี้ดื้อหลาย